สวัสดีชาวรัฐไทยแลนด์ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเมือง Water Treatment หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าโรงงานบำบัดน้ำเสีย <laughs> ผมตรงๆเลยนะ ผมไม่เคยเรียกชื่อภาษาไทยเลยนะครับ มันก็เป็นเมืองที่ผู้ใหญ่ฟาร์มได้เด็กก็ฟาร์มดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรังสีมากนักนะครับ เอาตัวเปล่ามาฟาร์มได้ อีกทั้งยังมีการ์ดแดงด้วยนะครับ กล่องเขียวกล่องธรรมดาเยอะมากนะครับ ถ้าฟาร์มดีๆเนี่ยเกือบ ยี่สิบ กล่องได้เลย แล้วจะฟาร์มยังไงเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฟาร์มกันที่จุดแรกนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เป็นจุด สตาร์ท เอาละครับ มาถึงก็เราจะเริ่มกันที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอ่าบ้านสีแดงนะครับ บ้านแตก เข้ามาถึงก็จะมีกล่องแรกนะครับ เป็นกล่องยานะครับ ก็บางทีเผื่อบางคนอยากได้ยาหลอดเนี่ยนะครับ ก็จะมี drop กล่องที่นี่นะครับอ่าพอเก็บตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเลย เราจะขึ้นไปเก็บกล่องข้างบนกัน ผมต้องบอกกันว่าเมืองเนี้ยกล่องเขียวว่าจะเกิดไม่อ่าไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ หลักๆคือจะเกิดบริเวณที่เดิมๆแหละนะ แต่มันจะเกิดหนึ่งเกิดสองแล้วแต่อารมณ์ของมันนะ ผมก็เดาไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับอ่า ตรงเนี้ยแทงนี่ก็จะมีสามกล่องนะครับผม ข้างล่างนะครับ จะเป็นพวกของอาหาร แล้วก็กล่องธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวผมรูดให้ดูนะครับ ว่าถ้าเรารูดทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ กล่องอาหารผมจะไม่เก็บนะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี่ อ่า กระโดดขึ้นมาแรกๆ ถ้าเกิดขึ้นไม่เป็นอาจจะมีเจ็บนิดหน่อย มาฝั่งนี้เลยนะครับ เลี้ยวมา กระโดดครับ นี่ฮะ ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ากระโดดพลาดเนี่ยคือลงไปข้างล่างขาหักนะครับ บางทีกล่องเขียวก็ไม่มีนะครับ มันจะไปอยู่ทางอื่น อ่า นี่ฮะ ลูดมาให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ลงมาข้างล่าง เวลาลงนี่คือกด spacebar ลงก็ได้นะครับ จะได้เพิ่มความเร็ว ตรงมาต่อครับ กล่องขาวนี่เกือบ ยี่สิบกว่ากล่องได้เลยนะโหผมนับไม่ถ้วนเลยคือเยอะมาก แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มครับหลังๆหลังๆมานี่ผมเริ่มฟาร์มบ่อยแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมฟาร์มไม่ครบนะฮะ นี่อีกกล่องหนึ่งนะฮะ คือกล่องเขียวเยอะมาก แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆครับ มาถึงตรงนี้อีกนะครับ ก็ขึ้นข้างบนนี่นะครับ ก็มีกล่องหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วตรงมาตรงนี้เลยครับ ตรงมาเรื่อยๆนะ ลงดีๆนะครับ ระวังเลือดลดนะ ถ้าลงแรงหน่อยอาจจะเลือดลดนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นข้างบนนี่ อ่า มีอาหารอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะเก็บอาหารได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับในในกล่องข้างในเนี่ยมีของเยอะมากนะครับในตู้อ่าในนี่นะครับตรงนี้เราจะต้องพกฟิวกับการ์ดฟ้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มรอบนอกก่อนนะครับก็มาข้างหลังนี่ก่อนเลย นะครับ นี่จะมีกล่องอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งกล่องบางทีกล่องเขียวก็เกิดตรงนี้นะครับลองดูดีๆนะครับผม อ่าขึ้นมา นี่ตรงนี้มันนะฮะกล่องเขียวคือบางทีมันเกิดในห้องนี้แหละครับแต่ว่ามันแล้วแต่สุ่มแล้วแต่มันจะสุ่มนะครับก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลย นะครับผมกระโดดลงไปข้างล่างต่อเลยครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บกล่องต่อนะครับถ้าผมพูดหรือพากเร็วไปเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าลองกด stop แล้วก็ลองเดินตามดูนะฮะจะได้เข้าใจนี่ครับตรงนี้อีกสองกล่องนะครับบางทีกล่องเขียวก็มาตรงนี้นะครับก็ตามอารมณ์มันอะ เดาใจไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับจะมีประมาณ สี่ ห้า หก กล่อง อ่า กล่องเขียวเกิดไวนะครับ เสร็จแล้วมาเข้าไอ้ตู้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม อ่าเปิดนี่ฮะกด E ค้างนะครับเลือดตรงนี้ นี่ครับบางทีข้างในตรงนี้จะมีกล่องเขียว drop ด้วยนะฮะ อ่านี่ไง ครับผม แล้วก็กระโดดขึ้นมาครับ ใส่ฟิวตรงนี้นะครับ นี่ฮะใส่ฟิวตรงนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะเอาการ์ดฟ้าไปรูดกันนะฮะ เนี่ยก็ก็กด เสร็จแล้วเปิดตรงนี้ให้เป็นสีเขียวอ่า เสร็จแล้วออกมาครับผมจะพาไปรูดการ์ดนะครับผม แต่ก่อนจะไปเราลงท่อก่อนนะครับจะได้เก็บกล่องด้วยนะครับนี่ฮะ มีกล่องตัวนี้อีก แล้วก็เดินลงมาตรงนี้นะครับ อย่าลืมอ่าพกไฟมาด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมองไม่เห็นนะครับคบพงคบเพลิง ไฟจากไฟฉายได้หมดเลยนะครับไฟฉายจากปืนเนี่ย ลูดไปครับผมแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะ กระโดดขึ้นมาครับ นี่ฮะเราจะมาโผล่ตรงเครื่องย่อยนี่นะครับผม ก็ ข้างบนนี่จะมีเครื่องย่อยนะครับเผื่อใครอยากจะย่อยของนะครับเตาน้ำมันก็มีเดี๋ยวผมพาไปนี่ฮะเครื่องย่อยอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะซ่อมนะฮะอ่ะทีนี้เราเอาก๊าซฟ้ามาลูดนะครับขึ้นตรงนี้เลย นี่ฮะการ์ดฟ้า รูดไปนี่นะครับ บางทีกล่องเขียวก็ไม่ก็มันก็จะมีแบบไม่กี่กล่องนะครับมันจะสุ่มเกิดนะครับก็ลองดูว่าโชคดีแค่ไหน อ่าผมก็รูดหมดเลย นะแล้วก็มาเอาการ์ดแดงตรงนี้นะครับการ์ดแดงจะจะ drop อยู่บนโต๊ะสังเกตดีๆนะครับเก็บการ์ดเสร็จแล้วนะครับเปิดสวิตช์ด้วยนะครับไม่งั้นจะออกประตูไม่ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ตรงเก็บการ์ดแดงเนี่ยมันจะติดรังสีหนักมากนะครับแนะนำว่าใส่ชุดเหลืองก็ได้แต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็ติดนิดเดียวครับแค่นี้ก็จบละ มีอีกหนึ่งสิ่งครับที่อำนวยความสะดวกนั่นก็คือเตาเผาน้ำมันนะครับเตาเผาน้ำมันเนี่ยจะแอบอยู่ในท่อนะครับแต่ผมจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับก็มันจะอยู่ใกล้ๆกับเครื่องย่อยเนี่ยแหละครับบริเวณนี้นะแต่จะอยู่ในท่อนะครับ
ก็ลงท่อตรงนี้ไปเลย นะครับ
นี่ ลงท่อไปเนี่ยเตาน้ำมันอยู่นี่ นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเมือง Water Treatment ถูกหรือเปล่าวะ นะครับก็เป็นเมืองเป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่อ่าฟาร์มง่ายนะครับนี่ฮะเดินรอบหนึ่งได้ scrap มาร้อยกว่านะครับแล้วก็ได้ rifle body มา นี่ฮะ ไปเกือบสิบห้าอันสปริงอีกนะครับผมโอ้โหนี่ถ้าตีถังอีกนะครับผมบอกเลยนะมีสามร้อยบวกอ่ะเออนะครับย่อยอีกโอ้โหผมบอกเลยว่าอิ่มจุกๆไปเลยนะครับมันก็ไม่ได้เมืองหมูหมูไก่ๆนะครับเมืองนี้สำหรับใครที่อยากจะดูเมืองอื่นต่อนะครับก็คลิกได้ที่คู่มือฟาร์มได้เลยนะครับผม